สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมเกษตรกรนะครับ แม่ปุ้มครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ดีค่ะ
เพื่อนกับเลี้ยงงัวคือกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาเผยเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับการกำจัดกลิ่นลดแมลงวันภายในคอกนะครับ ประสบการณ์ของเพิ่นเนี่ยโอ้ยแต่งข้าวแต่งน้ำกินบ่ได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าแมงวันนี่หลายแห้งแล้วก็เพิ่นมีวิธีการจัดการจังไดแน่เฮาจะไปคุยกับแม่ปุ้มนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
โอ้สีไมโครเวฟค่ะ
สีเฮ็ดหยังครับ
ดับกลิ่นไล่แมลงวันค่ะ
โอ้ดับกลิ่นไล่แมลงวันแต่กี้แต่ก่อนเป็นจะเกิดหยังขึ้น
ค่ะ โอ้แต่กี้แต่ก่อนเนี่ยบอกสั่งแบบสั่งปุ๋ยขี้ไก่มาค่ะแมงวันก็หลายหลายก็เลย
อืม
เอาตัวนี้มาใส่เบิ่งหน้าค่ะว่ามันดีแบบไหนนะค่ะ
อืม ครับมันไปพ้อไมโครเบสได้จั่งใดเนาะ
ค่ะ โอ้อันช่องบ้าวรูดค่ะ
ครับอืม
โอ้มันก็ดีนะค่ะ
ครับ รู้สึกว่าได้ผล
ได้ผลค่ะได้ผลดีมากเลยค่ะ
เพราะ ได้ผลดีมากเนาะ
ค่ะ
ได้ผลดีมากบัดนี้
ค่ะ
เป็นจั่งใดเห็นว่ากำลังสิฉีดใส่คอกงัวนี่เนาะ
ถ้าลังใส่ของหัวให้มันดับกลิ่นดับแมลงวันไปอันนี้นะค่ะ
อืมฉีดใส่คอกงัวได้คือการ
ได้ค่ะได้คือกันดับค่ะได้ค่ะ
ดับกลิ่นดับแมลงวัน ดับกลิ่นลดแมลงวันภายในคอกเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเอาบานี้ใส่แล้วเอาฝุ่นไปใส่ไร่ใส่นาแล้วก็
โอ้ยงามแห้งเลยค่ะข้าวก็งามใส่ผักใส่หญ้าใส่มันใส่หยังก็สวยมากเลยค่ะ
อ๋อกลายเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์
ค่ะ ค่ะใช่เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ใส่หยังก็ได้ใส่ข้าวก็สวยใส่บักแตงบักหยังก็หน่วยดกหน่วยงามเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตัวนี้เนาะเป็นเหตุผลที่เพิ่นกำลั
ค่ะ ร่าง
งสิฉีดพ่นอยู่นะครับว่าเป็นหยังจั่งได้ฉีดพ่นเนาะแต่กี้แต่ก่อนคือสั่งขี้ไก่มา
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะสั่งขี้ไก่มาแล้วแมงวันมันหลายค่ะ
แมงวันมันหลายกินก็แห้ง
กินก็แห้ง
กินก็แห้งก็เลยหามาใส่
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
หามาใส่เนาะบัดนี้ฉีดเทื่อแรกเป็นจั่งใดหายไปเลยบ่
ค่ะ อุ๊ย หายเทื่อแรกก็หายไปเลยค่ะ หายก็บัดก็ จั่ง2-3มื้อจั่งฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะค่ะบัดคันสมมุติว่ามันอันนี้แหน่ก็เป็นเดือนหรือหยังก็จั่งฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ
อ๋อแรกๆคือคันมันกินแห้ง กินแห้งแมลงวันหลายนี่เฮาก็ฉีดเร่งๆแหน่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่ ว่าหลังจากนั้นก็คือเฮาก็ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนาะ
ลดลงค่ะลดลงไปเรื่อยๆ ค่ะลดลงไปเรื่อยๆค่ะ
ลดลงไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้เพิ่นกำลังสิฉีดนะครับพ่อแม่พี่น้องฉีดให้พ่อให้แม่เบิ่งแล้วก็ให้ผมเบิ่งนะครับว่าเพิ่นน่ะใส่อีหลีนะครับแล้วก็เห็นผลมื้อนี้ก็ฉีดน้ำปุ๋ยขี้ไก่คือกันเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ปุ๋ยขี้ไก่เฮาก็สิฉีดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นว่า เริ่มต้นที่เพิ่นมาพ้อไมโครเบสว่าเป็นหยังต้องได้ใส่เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมันเหม็นมันมีกลิ่นแห้งนะครับเดี๋ยวให้ลืมแนะนำตัวชื่อจังไดก่อน
ซื้อดีเลยบ่
เออซื้ออีหลีเหรอครับ
ซื้อบุญศรีชัยรัตน์ค่ะ
บุญศรีชัยรัตน์
ค่ะ
หรือมาแม่หยังก่อเขาเอิ้น
แม่ปุ่มค่ะแม่ปุ่มเด้อค่ะ
แม่ปุ่มเนาะ แม่ปุ่มนะครับเดี๋ยวให้เพิ่น ฉีดให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ
ค่ะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิใส่จักฝาดีมื้อนี้เข้มข้นสองฝาบ่เข้ม
สองฝาเนาะค่ะเนาะ
อ๋อแต่ว่า ปกติเฮาก็ใส่สองขาฝาเนาะ
ค่ะใส่สองฝาเด้อค่ะนี่เด้อนี่เด้อค่ะ
อ๋อสองฝานะครับต่อหนึ่งถังนะ
ค่ะต่อหนึ่งถังนะคะนี่ค่ะเทลงไปเลย
อืม
ค่ะนี่ฝาที่สองค่ะ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิ
ค่ะ
พักให้จุลินทรีย์เพิ่นแตกโตก่อนนะใส่ได้โดนบ่
ได้โดนค่ะ
ได้โดนแม่นบ่ฝาหนึ่งนี่เฮาใส่จังได๋ซองเขาผสมจัง
ค่ะ ผสมฝาหนึ่งค่ะผสม รอบหนึ่งนะคะ
แม่นๆ
ค่ะเขาก็ผสมแล้วเขาก็ไว้30 นาทีเขาจังสีเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ
ค่ะ
คันฉีดบ่เบิดเฮาเฮ็ดจังได๋
เขาสีบอกว่าเขาเก็บไว้ในโหลนี่ค่ะเขาใส่ได้เป็นเดือนนี่ค่ะเดือนหนึ่งเขาจะ
อ๋อทางนี้เฮาได้เป็นเดือน
แม่นค่ะ
อ่ะครับแม่ปุ่มครับบัดนี้เฮาใส่แล้วได้ผลจังได๋นอไมโครเบส
อ๋อในพ้นแบบว่า เวลา ลูกงัวกะ แม่แมลงวันก็บ่รบกวนงัวเฮากะสุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีงัวเฮาก็เด่น บัน อาจจะของงัวกะนอนหลับฝันดีคือกันบ่ต้องมามีแมงวันรบกวนหรือว่า อิหยังมารบกวนน่ะค่ะ
อืม ก็คือแมงวันบ่รบกวนเฮา
ค่ะบ่มารบกวนบ่รบกวนทั้งงัวบ่รบกวนทั้งคนน่ะค่ะนอนหลับ
อืม
ก็สบายค่ะงัวก็นอนหลับสบายคนก็นอนหลับสบายบ่ได้มาคิดนำงัวว่างัวสิมีแมงวันมาตอมจั่งซั้นจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อก็คือ สุขภาพจิตงัวก็ดีขึ้นงัวก็เลี้ยงง่ายกว่าเก่า
ค่ะ แม่นค่ะ
ได้ผลดีกว่าเก่า
ค่ะ
คนก็สุขภาพจิตคือกัน
ค่ะแขกไปไทมาก็บ่มีว่าเออแมงวันมารบกวนนะค่ะใส่ไมโครเบสนี่ดีเลยค่ะ
อืม อ๋อแขกไปไทยมากก็สิบ่
ก็ แม่นค่ะแขกไปไทมาก็บ่มีแมงวันอิหยังมารบกวนเลยนะค่ะ
อ๋อหมู่มาเยี่ยมมายามกับโอ้ยบ่แม่นแมงวันตอมเฮอ
บ่มีค่ะใส่ตัวนี้บ่มี
กินข้าวกินน้ำกับแต่งออกมากับแมงวันลุ่มมาเลย
โอ๊ยบ่มีเลยค่ะใส่ตัวนี้บ่มีเลยค่ะแต่ก่อนนี่มีบ่แต่ก่อนนี่มีแมงวันหลายแบบว่าแต่งผ้าขาวแต่งมาหยังมาจังซี่บ่อุ้ยแมงวันหลายบ่เป็นตากินบ่เป็นตาอยากเลยนะคะพอแต่ใส่ตัวนี้มาบ่แมงวันก็บ่มีสุขภาพก็ดีงัวก็สุขภาพดีคนก็สุขภาพดีนะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้
ค่ะ
นะครับอันนี้คือผลตอบรับที่เพิ่นใส่ไมโครเบส
แม่นค่ะ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร